สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้เป็นตอนที่ 72 แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 27 มาถึงข้อ 25 ถึง 27 ต่อจากเมื่อวานนะครับ กษัตริย์โซโลมอนก็กล่าวว่า เมื่อหญ้าถูกเก็บเกี่ยวไปแล้ว และมีต้นอ่อนงอกขึ้นมา และหญ้าฟางแห่งภูเขาก็ถูกรวบรวมแล้ว ลูกแกะจะให้เสื้อผ้าแก่เจ้า และแพะจะให้ราคาแห่งทุ่งนา และเจ้าจะมีน้ำนมแพะอุดมสำหรับเป็นอาหารของครัวเรือนของเจ้า และเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตสาวใช้ของเจ้า ผมก็รู้สึกประทับใจบางอย่างนะครับ จึงได้หยุดใคร่ครวญข้อนี้เพื่อขยายความเข้าใจด้วยสมองของผม ซึ่งก็จะได้เป็นโลกอสนะครับ ยังไม่ใช่เรม่า โลกอสก็คือตอนนี้กษัตริย์โซโลมอนกำลังพูดถึงวัฏจักรการทำงานด้านการเกษตรนะครับ ข้อ 25 กล่าวว่าเมื่อหญ้าถูกเก็บเกี่ยวไปแล้วและมีต้นอ่อนงอกขึ้นมาใหม่หญ้าฟางแห่งภูเขาก็ถูกรวบรวม ตรงนี้สะท้อนถึงวัฏจักรธรรมชาติและการเกษตร คนที่รู้จักดูแลทรัพยากรของตนอย่างสม่ำเสมอ คือก็จะมีหญ้าเอาไว้เลี้ยงฝูงแพะแกะตลอดทุกฤดูกาลนะครับ ก็สอนให้เรามีความขยันและอดทนรู้จักบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่นะครับ ในข้อ 26 ลูกแกะจะให้เสื้อผ้าแก่เจ้า และแพะจะให้ราคาแห่งทุ่งนา ตรงนี้ก็หมายถึงแกะก็จะให้ขนสัตว์ ซึ่งสามารถทำเป็นเสื้อผ้าได้นะครับ และแพะก็สามารถเอาไปขายเพื่อที่จะซื้อที่ดินหรือซื้อของใช้จำเป็นในบ้านได้ ก็สะท้อนถึงผลลัพธ์ของการขยันขันแข็งทำงาน ถ้าเราบริหารจัดการดี เราก็จะมีสิ่งจำเป็นสำหรับดำรงชีวิตได้นะครับ ข้อ 27 ก็กล่าวว่า เจ้าจะมีน้ำนมแพะอุดมสำหรับเป็นอาหารครัวเรือนของเจ้า และเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตสาวใช้ของเจ้า ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการขยันขันแข็งบริหารจัดการ การเกษตรของตัวเอง ไม่เพียงแค่จะมีเพียงพอในการเลี้ยงชีพตัวเอง แต่ก็ยังมีล้นเหลือจนสามารถเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัว แล้วก็หลั่งไหลออกไปสู่สาวใช้กับคนอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ มันก็คือมีชีวิตเป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนในวงกว้างได้ นอกเหนือจากคนในครอบครัวตัวเองเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการขยันขันแข็งทำงาน และก็มีสติปัญญาในการวางแผนบริหารจัดการไปตามฤดูกาลต่างๆ ก็จะทำให้นำไปสู่ความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์นะครับ มันก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องพวกเราในยุคสมัยนี้ หลายๆ คนก็อยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลธรรมชาติตัวอย่างเช่น ธุรกิจท่องเที่ยวก็จะมีฤดูกาลเช่นกันนะครับ มีช่วง high season มีช่วง low season หรือสินค้าบางตัวก็ขายดีเฉพาะช่วงหน้าฝนเช่น ร่มและเสื้อกันฝนไงล่ะครับ ดังนั้นโซโลมอนก็ให้คำแนะนำไว้ตรงนี้เป็นการเตือนสติให้เราไม่เพียงเอาแต่ขยันขันแข็งเท่านั้น แต่จะต้องมีสติปัญญาในการสังเกตฤดูกาลและมีความฉลาดในการบริหารจัดการไร่นาสวนฝูงแพะแกะด้วย แล้วจึงจะไม่ขัดสนขาดแคลนนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระองค์มีเรมาพิเศษอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร เพราะที่ผมแบ่งปันมาข้างต้นนั้น มันเป็นเพียงโลกอสคือขยายความเข้าใจข้อพระคัมภีร์ด้วยสมอง แต่ยังไม่ใช่เรมานะครับ การอธิษฐานขอเรมาคือการเฝ้าสังเกตดูความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจคิด ถ้าเป็นความคิดที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์จึงจะเป็นเรมาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรมาที่คุณได้รับอาจจะแตกต่างจากเรมาที่ผมได้รับนะครับ เพราะอะไรครับ แม้จะเป็นข้อพระคัมภีร์เดียวกัน ก็เพราะว่าคุณมีบริบทชีวิตแตกต่างกับผมไงล่ะครับ background ชีวิตของคุณตั้งแต่เกิดจนโต ก็ไม่เหมือนกับผมดังนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะตรัสกับคุณอาจจะไม่เหมือนกับที่ตรัสกับผมนะครับ เรมาเราจึงอาจจะแตกต่างกัน และที่ผมจะทำคลิปนี้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเชื่อตามผมไปซะทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าเรมาที่ผมได้รับมันก็คือสิ่งที่พระองค์บอกกับผมอย่างเป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งตัวคุณเองก็ควรจะหยุดนิ่งชั่วขณะแล้วก็ขอเรมาที่เป็นส่วนตัวเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในอดีตสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำธุรกิจท่องเที่ยวในภูเก็ต ซึ่งในช่วงเวลานั้นยังไม่ได้เจอภัยพิบัติสึนามินะครับ ธุรกิจก็ไปได้สวยมากลูกค้าชาวต่างชาติเยอะมากๆ โดยเฉพาะในช่วง high season แต่พอช่วง low season ลูกค้าก็ลดลงไปมากถึง 50% เลยนะครับ เกาะสวยงามหลาย ๆ แห่งก็ปิดในช่วง low season นะครับ ในช่วงเวลานั้นผมเป็นผู้เชื่อใหม่ที่มีความเชื่อก็หนักไปทางการอัศจรรย์แบบมูเตลูนะครับ และพอถึงช่วง low season รายได้ของผมมันก็ลดหายไปครึ่งหนึ่งจนแทบเลี้ยงดูครอบครัวและทีมงานพนักงานไม่ได้เลย ผมก็เอาแต่อธิษฐานขอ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 การอัศจรรย์อยู่ล่ำไป แล้วก็เฝ้าท่องข้อพระคัมภีร์ ที่เกี่ยวกับข่าวประเสริฐแห่งความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันนะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็ปรากฏว่าในช่วงปีแรก ๆ ที่เป็นผู้เชื่อใหม่ พระเจ้าก็เมตตานะครับ แม้จะเป็นช่วง low season แต่ก็ชักนำลูกค้ามาให้นะครับ แม้ว่าลูกค้าจะน้อยลง แต่มักจะเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ที่จ่ายหนักนะครับ เปย์หนักทำให้ผมมีรายได้ช่วง low แม้คนจะน้อยลูกค้าน้อย แต่ก็มีรายได้เท่า ๆกับช่วง high season เลยนะครับ แต่ว่าพอปีต่อๆมาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าพอถึงช่วง low season ผมก็อธิษฐานขอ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 อีก ท่องข้อพระคัมภีร์ที่เป็นข่าวประเสริฐแห่งความเจริญรุ่งเรืองซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆวัน คือข้อพระคัมภีร์ที่เป็นข่าวประเสริฐแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีอะไรบ้างก็ได้แก่ 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 9 ที่กล่าวว่า เพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์มั่งคั่ง พระองค์ก็ยังยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี เนื่องจากความยากจนของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ผมก็เอาแต่ท่องข้อนี้ ที่กล่าวว่าพระองค์ยอมยากจนเพื่อจะให้ผมมั่งคั่งมั่งมี ผมก็ท่องอยู่ทุกวันเลยนะครับในช่วง low season แล้วก็มีข้อหนึ่งก็คือ2โครินธ์บทที่9ข้อ8ที่กล่าวว่าและพระเจ้าทรงสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือให้แก่ท่าน เพื่อท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลา และท่านจะมีล้นเหลืออีกด้วยสำหรับการดีทุกอย่าง เห็นไหมครับพี่น้อง ผมก็ท่องข้อนี้อยู่ตลอดช่วง low season นะครับว่าผมจะมีล้นเหลือ เพราะว่าพระเจ้าจะประทานพระคุณให้อย่างล้นเหลือ ผมก็เอาแต่ท่อง2ข้อนี้ตลอดช่วง low season นะครับ พี่น้องที่รักผมไปได้2ข้อนี้มาจากไหน มันก็มาจากผู้สอนผิดสอนเท็จใน YouTube มากมายนั่นแหละครับพวกเขามักจะสอนให้มีความเชื่อศรัทธาอย่างเข้มแข็งในพระคัมภีร์ข่าวประเสริฐแห่งความเจริญรุ่งเรือง2ข้อนี้นะครับ แล้วถ้าเชื่อในพระคัมภีร์2ข้อนี้ที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าแล้วก็จะทำให้ร่ำรวยมั่งคั่ง ผมก็ทำตามสิครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็อยากจะมีชีวิตสบายๆร่ำรวยง่ายๆ มันก็เหมือนกับคริสเตียนแบบมูเตลูนั่นแหละครับ ผู้สอนผิดสอนเท็จเขาก็จะสอนเน้นตรงนี้เพื่อจะได้มีคนมาเข้าโบสถ์เยอะๆแล้วก็สอนว่าพระเยซูคือคำตอบของทุกสิ่ง เชื่อในข่าวประเสริฐแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ว่า ก็ไม่ค่อยจะได้สอนหลักการเรื่องที่จะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ คือจะต้องมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย ก็คืออดทนอดกลั้นใจ มีขยัน มีวินัย แล้วก็มีสติปัญญาในการเป็นผู้อารักขาที่ดีนะครับ รู้จักบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเกิดผลสูงสุดตามน้ำพระทัยพระเจ้า คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนผู้เชื่อใหม่ควรระวังให้ดี อย่าไปรับคำสอนที่บิดเบือนข่าวประเสริฐเพื่อจะหาคนมารับเชื่อมากๆนะครับ คือเอาแบบเอาขนมหวานของการอัศจรรย์มาล่อเพื่อให้คนมารับเชื่อจนล้นโบสถ์แต่สุดท้ายก็กลายเป็นมีแต่คริสเตียนที่อ่อนปวกเปียกเพราะว่าเชื่อแบบมูเตลูอ่อนแอปวกเปียกด้านจิตวิญญาณ มันเหมือนเมล็ดพืชที่งอกขึ้นมาได้หน่อย แต่พอมาเจอแสงแดดแผดเผาก็ทนไม่ได้แล้วก็เหี่ยวเฉาไปนะครับ คือคุณอย่าไปตื่นเต้นหลงชื่นชมยินดีกับโบสถ์ที่มีการอัศจรรย์แล้วก็มีคนรับเชื่อล้นโบสถ์แต่คุณจะต้องดูได้ว่าคนที่มารับเชื่อจนล้นโบสถ์เหล่านั้นเขามาด้วยท่าทีแบบไหน คือรับเชื่อแค่เพราะการอัศจรรย์ อยากจะให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาชีวิตวิกฤต หรือว่าเขากลับใจจริงๆ หันออกมาจากบาปแล้วหันมาพึ่งพาพระวิญญาณเพื่อออกจากวิถีชีวิตบาปๆเดิมๆหรือเปล่า มีจิตใจที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง มีจิตวิญญาณที่เติบโตเข้มแข็งตามหลักการของพระคัมภีร์หรือเปล่า มีความศรัทธามั่นคง ยั่งยืนยาวนานหรือเปล่า หรือว่าพอผ่านไประยะหนึ่งไม่เห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว ก็ละทิ้งความเชื่อหายเข้ากลีบเมฆไปอย่างรวดเร็ว คือบางคนเชื่อไปได้ไม่กี่เดือนหรือแค่ปี2ปีก็เลิกเชื่อไป ก็เพราะเป็นคริสเตียนแบบมูเตลูนั่นเองแหละครับ คือสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่สมัยนั้น ผมก็เอาแต่ท่องข้อพระคัมภีร์ที่เป็นข่าวประเสริฐแห่งความเจริญรุ่งเรืองนี้ตลอดช่วง low season เลยนะครับ แล้วก็ทวงพระสัญญาด้วยทุกๆวันเลย แต่ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปรากฏว่า ปีต่อมามันไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกเหมือนปีก่อนหน้านะครับ ลูกค้าก็หายไปครึ่งหนึ่งและพระเจ้าก็ไม่ได้ทำการอัศจรรย์ชักนำลูกค้ามาเพิ่มเติมให้เหมือนปีที่ผ่านมา ผมก็ขาดทุนย่อยยับสิครับ แล้วก็ต้องเอาเงินเก็บมาจ่ายเงินเดือนหล่อเลี้ยงพนักงานไปตลอดช่วง low season เลย นั่นก็เพราะมีความเชื่อผิดๆเชื่อพระเจ้าแบบมุ่งเน้นแต่การอัศจรรย์เหมือนมูเตลู ไม่ได้ทำแบบที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวไว้คือ จะต้องรู้จักวัฏจักรของธุรกิจการงานของตัวเอง ไม่เพียงขยันขันแข็ง แต่จะต้องมีสติปัญญาฉลาดในการบริหารจัดการทรัพยากรให้สอดคล้องกับฤดูกาลของสินค้าและบริการของตนด้วย ไม่ใช่เอาแต่ท่องข้อพระคัมภีร์ว่าพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้เรามั่งมี แล้วก็เอาแต่อธิษฐาน แต่ไม่ยอมขอสติปัญญา และขอความอดทนขยันหมั่นเพียรขอความมีระเบียบวินัยในการประกอบอาชีพการงาน เพราะอะไรครับ ก็เพราะนิสัยขี้เกียจและมักง่าย อยากจะได้อะไรมาง่ายๆ เหมือนคนที่เชื่อพระเจ้าแบบมูเตลู จะเอาแต่การอัศจรรย์ไปตลอดชีวิตนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่มีเงินรายได้เพียงพอสำหรับคนในครอบครัวและสาวใช้อย่างที่โซโลมอนกล่าวในสุภาษิตข้อนี้นะครับ พี่น้องที่รักตลอด 25 ปีในการเป็นคริสเตียน ผมพบว่าพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อผมด้วยวิธีเดียวกันตั้งแต่ตอนเป็นผู้เชื่อใหม่จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ คือพระเจ้าจะปฏิบัติต่อผมเปลี่ยนแปลงไปตามระดับการเติบโตของจิตวิญญาณของผมด้วยนะครับ สมัยเป็นผู้เชื่อใหม่มันเหมือนเป็นทารกหรือเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ ผมยังไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร เพราะยังไม่ค่อยจะได้อ่านพระคัมภีร์ มารับเชื่อก็เพราะได้ยินคำพยานฤทธิเดชการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่จะช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้ผมได้ แต่พอมาเป็นคริสเตียนแล้ว หลายเดือนหลายปีแล้ว ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 6 ที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ปลูก คือเปาโลเป็นผู้กล่าวนะครับว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ปลูกอปโลเป็นผู้รดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกหรือคนที่รดน้ำก็ไม่สำคัญ พระเจ้าต่างหากที่ทรงทำให้เติบโต เห็นไหมครับ ตรงนี้สะท้อนถึงกฎทางธรรมชาติด้านการเกษตร ซึ่งท่านเปาโลก็เปรียบเทียบให้เป็นเช่นเดียวกับกฎฝ่ายวิญญาณนะครับ ท่านเปาโลก็ยกตัวอย่างการเพาะปลูก มันจะมีฤดูกาลโดยตัวเขาเป็นผู้หว่าน หมายถึงเขาหว่านข่าวประเสริฐออกไปในวงกว้าง แต่จะมีท่านอปโลเป็นผู้รดน้ำหมายถึงเมื่อมีผู้เชื่อใหม่เกิดขึ้นแล้ว ท่านอปโลก็จะเป็นคนเลี้ยงดูจิตวิญญาณนะครับ ด้วยพระวจนะที่หนุนใจและเสริมสร้างให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้อง และตรงนี้ก็ต้องร่วมมือกับพระเจ้า เพราะว่าผลลัพธ์ว่าเขาจะเติบโตหรือไม่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเขานะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่ 21 ข้อ 15 ที่กล่าวว่าถ้าท่านรักเราจงเลี้ยงลูกแกะของเรา เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็พระเยซูก็กล่าวไว้กับสาวกนะครับ สอนสาวกว่าถ้าพวกเจ้ารักเราก็จงเลี้ยงดูฝูงแกะของเรา ตรงนี้ก็หมายถึงพระเยซูใช้ภาพของการ เลี้ยงฝูงแกะสอนให้ รู้ว่าจะต้องดูแลจิตวิญญาณของผู้อื่นนะครับ ผู้นำฝ่ายวิญญาณจะต้องดูแลผู้เชื่อใหม่เหมือนคนเลี้ยงแกะดูแลลูกแกะนะครับ ถ้าไม่ดูแลฝูงแกะก็จะอ่อนแอ หลงทางหรือไม่ก็ขาดสารอาหารฝ่ายวิญญาณไปนะครับ พี่น้องที่รักหลังจาก low season ที่ขัดสนสุดๆในปีนั้นผ่านไป ผมจึงได้รับบทเรียนว่าเป็นคริสเตียนก็อย่าไปเข้าโบสถ์ที่สร้างความเชื่อแบบไสยศาสตร์ คืออย่าไปรับฟังคลิป YouTube ที่สอนคุณเหมือนกับ ไสยศาสตร์นะครับ คือมุ่งแต่จะเอาวางมือใช้ฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์ แต่ว่าสอนเกี่ยวกับความจริงในเรื่องการเติบโตฝ่ายวิญญาณน้อยมาก คือถ้าคุณไปรับฟังแต่คำสอนแนวนี้ มันก็จะทำให้คุณได้รับสารอาหารฝ่ายวิญญาณที่ไม่สมดุลนะครับ คือพี่น้องครับผมก็ไม่ได้ปฏิเสธฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์นะครับ แน่นอนว่าคริสเตียนเราต้องการคำสอนที่จะทำให้เรามีความเชื่อ มีความศรัทธาในฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาตินะครับ เราจะต้องมีความเชื่อความศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าพระเจ้าสามารถที่จะทำ สิ่งที่ไร้ขีดจำกัดได้นะครับ ผมเองก็เคยวางมือคนป่วยแล้ว พระเจ้าก็ทำให้เขาหายโรคอย่างอัศจรรย์นะครับ แต่ว่าคือพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราหยุดแค่นี้นะครับ คือคริสเตียนเราทุกคนต้องการคำสอนที่เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่ฉลาดด้วยสติปัญญาจากพระเจ้าด้วยนะครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณไม่ได้มีมิติเดียว คือมิติด้านพลังอำนาจฤทธิเดชการอัศจรรย์นะครับ แต่พระองค์มีมิติอื่นๆด้วย คือมิติด้านความรักและผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มันก็เป็นของประทานที่พระองค์มอบให้แก่คุณเพื่อ เป็นประโยชน์ในงานรับใช้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องสมดุลกับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรักและการมีวินัยรู้จักบังคับตนด้วยนะครับ คือไม่ใช่เอาแต่ใช้ของประทาน แต่ปราศจากความรักหรือมีความรักน้อย และก็ไม่มีวินัยไม่รู้จักบังคับตน มันก็เป็นการเติบโตอย่างไม่สมดุลนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดในการเติบโตก็คือความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวกับพระเจ้านะครับ โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคริสเตียนเราทุกคน พระเจ้าไม่ได้เน้นไปที่การเติบโตในฤทธิ์อำนาจนะครับ แต่พระองค์เน้นไปที่การเติบโตในความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระองค์ ดังที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 ที่กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา ผู้นั้นจะออกผลมาก แต่ถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เห็นไหมครับพี่น้อง คือถ้าเราติดสนิทกับพระเยซูโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเรา มันก็เปรียบเสมือนกิ่งไม้ที่ติดอยู่กับลำต้น รับน้ำเลี้ยงจากลำต้น กิ่งไม้นั้นก็จะเกิดดอกออกผลมากนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์ข้อนี้ชี้ให้เห็นชัดว่า การอัศจรรย์ขับผีหรือรักษาโรคอาจจะช่วยให้คนมาหาพระเจ้าได้ เพราะว่าเขากำลังมีปัญหาชีวิตไงล่ะครับ เขาต้องการการอัศจรรย์ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร มันก็เป็นเรื่องดีด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะกลายเป็นกิ่งที่ไม่แห้งเหี่ยว และก็เกิดดอกออกผล มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะ ใช้เวลามาเข้าสนิทกับลำต้นหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ การอัศจรรย์ไม่ได้ช่วยให้เกิดผลเติบโตในฝ่ายวิญญาณ แต่ว่าการเข้าสนิทกับพระเยซูโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่างหาก จึงจะทำให้เติบโตเกิดดอกออกผลมาก ทั้งด้านการงานฝ่ายโลกและด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ มาถึงตรงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณเหมือนพระเจ้าไม่ค่อยจะตอบคำอธิษฐานแล้วด้วยการอัศจรรย์ที่คาดไม่ถึง ดูเหมือนพระองค์จะเงียบมานานแล้ว อธิษฐานขอแล้วขออีกท่องพระสัญญาซ้ำซ้ำทั้งวันแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นมีการอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นเหมือนเมื่อก่อน นี่อาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าพระเจ้ากำลังจะยกระดับการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคุณขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ คือพระองค์ไม่ต้องการให้คุณเป็นคริสเตียนเด็กทารกไปตลอดชีวิต ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันมาใช้เวลาเข้าสนิทกับพระองค์มากขึ้น โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อจะรับน้ำเลี้ยงจากพระองค์ และคุณก็จะได้เกิดดอกออกผลมากตามแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ไงล่ะครับ พี่น้องที่รักการเกิดดอกออกผลคืออะไรบ้าง มันก็ได้แก่ข้อแรกเกิดผลของการเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับ มีอุปนิสัยและทัศนคติใหม่ที่เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ถ้าคุณไม่มีผลตรงนี้เลย คุณก็คือยังมีนิสัยเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าคุณเอาแต่ใช้การอัศจรรย์ในการแก้ปัญหาชีวิต คุณก็จะไม่ได้มีจิตใจใหม่ ไม่ได้มีอุปนิสัยและทัศนคติใหม่เลยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือได้แก่การเป็นคนที่มีความรักมากขึ้น มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขได้ แม้อยู่ท่ามกลางปัญหานะครับ มีความอดทนอดกลั้นใจได้มากขึ้น มีความสุภาพอ่อนโยนมากขึ้น มีวินัยและรู้จักยับยั้งใจตัวเองได้มากขึ้น นี่ก็คือผลภายใน จิตใจของคุณนะครับ ข้อ 2 ก็คือเกิดผลภายนอก ซึ่งเป็นผลที่เป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นนะครับ ได้แก่ผลด้านกายภาพฝ่ายโลก คือคุณสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันให้แก่คนยากจนขัดสนได้ และผลด้านฝ่ายวิญญาณคือ คุณสามารถช่วยเหลือคนที่ยากจนฝ่ายวิญญาณได้ด้วยนำเขามาหาพระเจ้าและกลับใจจากบาปหันมาพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ นี่ก็คือความหมายของการเกิดผลมากในชีวิตคริสเตียนเรานะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้รับใช้เต็มเวลาในโบสถ์การเกิดผลมากของคุณก็ควรจะสมดุลระหว่างการงานฝ่ายโลกและฝ่ายวิญญาณนะครับ ถ้าคุณประกอบอาชีพการงานหรือทำธุรกิจอะไร การเกิดผลมากก็คือการเจริญรุ่งเรืองเหมือนดังที่โซโลมอนกล่าวว่าจะมีแกะให้เสื้อผ้าแก่คุณ มีแพะที่คุณจะเอาไปขายได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวและสาวใช้นะครับ ส่วนผลด้านฝ่ายวิญญาณก็คือ คุณจะเข้าร่วมพันธกิจของคริสตจักรและรับใช้พระเจ้าไปตามของประทานได้อย่างเกิดผลมากนะครับ คือถ้าคุณมีของประทานแบบท่านเปาโล คุณก็จะเกิดผลมากในการหว่านข่าวประเสริฐ แต่ถ้าคุณมีของประทานแบบอปโล ก็จะเกิดผลมากในการเลี้ยงดูผู้เชื่อใหม่ให้เติบโต คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอิจฉาของประทานคนอื่นนะครับ คุณก็แค่รับใช้ไปตามของประทานที่คุณได้รับมาอย่างเต็มที่ แล้วก็รับใช้ไปตามบริบทชีวิตของคุณด้วยนะครับ คือถ้าคุณ เป็นพนักงานกินเงินเดือน หรือเป็นนักธุรกิจ คุณก็รับใช้อย่างเหมาะสมกับการเป็นพนักงานหรือเป็นนักธุรกิจไปนะครับ คุณไม่ต้องไปเลียนแบบครูอาจารย์ที่เขามีเวลามากมายเต็มที่กับ การงานด้านฝ่ายวิญญาณ เพราะว่า เขาก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไร แต่ว่าคุณต้องเอาใจใส่ฝูงแพะแกะของคุณพร้อมกันไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาในโบสถ์คุณก็รับใช้อย่างเต็มที่ในแบบผู้รับใช้ในโบสถ์นะครับ เพราะว่าพวกเขาก็รับเงินถวายจากสมาชิกในการเลี้ยงชีพอยู่แล้ว คือคุณควรจะเข้าใจจุดยืนของตัวคุณเองว่าพระเจ้ากำลังวางคุณไว้แบบไหนนะครับ คุณก็จะไม่สับสนกับการทำงานฝ่ายโลกและการรับใช้ฝ่ายวิญญาณ คุณจะรู้จัก แสวงหาความสมดุลด้วยการอธิษฐานขอให้พระเจ้า ช่วยให้คุณบริหารเวลาชีวิตได้อย่างสมดุลนะครับ แล้วพระเจ้าก็จะเป็นผู้ทำให้คนที่ประกาศและ คนที่คุณประกาศและเลี้ยงดูเติบโตขึ้นนะครับ พร้อมๆไปกับการทำให้ธุรกิจการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองไปด้วยอย่างสมดุลนะครับ เอาละครับมาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่าเมื่อหญ้าถูกเก็บเกี่ยวไปแล้ว และมีต้นอ่อนใหม่งอกขึ้นมาแทน หรือคุณเข้าใจฤดูหว่านและฤดูเก็บเกี่ยวอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง ลองทบทวนตัวเอง อธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงว่า ตัวคุณเข้าข่ายคนที่มีนิสัยชอบใช้ความเชื่อในการอัศจรรย์แบบหมู่เตลูอย่างเดียวมาตลอด แล้วก็ละเลยความขยันขันแข็ง ความอดทนและการขอสติปัญญาในการบริหารจัดการชีวิตตามฤดูกาลหรือไม่อย่างไร คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณอย่างเป็นส่วนตัว เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณเปิดเผยสำแดง ให้คุณได้รับรู้แล้วก็พิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วชีวิตคุณก็จะ มีความสมดุลนะครับ ทั้งในด้านการงานฝ่ายโลกและด้านฝ่ายวิญญาณ จนคุณสามารถที่จะเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ